สวัสดีครับวันนี้นะครับแก้วสารพัดนึกนึกอะไรขอให้ได้สมใจปรารถนาครับกลับมาอีกครั้งกับนายหัวมหาชัยครับ หลายคนนะครับเรียกร้องผมว่าขอเป็นแก้วสารพัดนึกได้ไหมครับนายหัวเพื่อได้ เอามาเชยชมครับวันนี้กลับมาอีกรอบนะครับกับแก้วสารพัดนึกครับนึกอะไรขอให้สมใจปรารถนาครับฟอร์มใหญ่ๆกอใหญ่ๆแบบนี้ครับ1กระถางนะครับมี3ต้นนะครับสวยงามแบบนี้ครับกลับมาอีกแล้วครับ การดูแลก็ไม่ยุ่งยากครับเหมือนที่บอกครับว่า รดน้ำนะครับอาทิตย์ละครั้งนะครับก็ดูว่าดินแห้งๆนะครับเหมือนของนายหัวเนี่ย นะดินแห้งแบบนี้ครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบครับนี่ฮะเห็นไหมครับข้างในครับแห้งแก๊กเลยครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าเขาไม่ชอบน้ำสักเท่าไหร่นะครับเหมือนที่บอกครับถ้าน้ำเยอะเกินไปครับ ใบเขาจะเน่าตายได้ครับนะครับแต่ถ้าหากว่าน้ำน้อยเกินไปนะครับเขาจะเหลืองนะครับต้องดูแลดีๆครับ ว่าเราจะให้เขาแห้งตายหรือน้ำเยอะตายครับแต่ที่แน่ๆครับไม่ให้ตายก็ทำได้ครับโดยการที่ให้น้ำอาทิตย์ละครั้งก็พอนะครับแล้วถ้าอยู่ที่ลมโกกๆก็ยิ่งดีครับหมายถึงว่าลมโชยนะฮะให้มีอากาศถ่ายเทอย่างนี้เขาจะชอบนะครับเขาจะไม่เน่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเวลามีหยดน้ำนะครับเวลากลางคืนเช้ามาสังเกตไหมครับว่าปลายใบนะครับจะมีน้ำนะออกมานะครับตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าอากาศถ่ายเทได้นะครับ น้ำที่ใบจะเหือดแห้งไปนะครับก็ทำให้เขานั้นจะอายุยืนยาวได้ครับเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่าใบจะไม่เน่าตายนะครับเพราะว่ามันมีน้ำช่วยนะครับถึงได้สวยงามแบบนี้ครับ เดี๋ยวในหัวให้ดูครับว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวนะฮะ นิดนึงนะครับ เราก็ไม่ใช่ช่างกล้องมืออาชีพนะครับขอวางกล้องแป๊บนึงครับ เรามาดูพร้อมกันเลยครับในหัวก็ยังไม่เคยได้ดูครับว่าข้างในนะฮะรากมันจะเป็นแบบไหนนะครับสำหรับชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลยครับ ดูใบครับดูโคนใบใต้ใบสวยไหมครับ เลขที่ออกได้แก่ครับนี่ครับแบบนี้สวยงามไหมครับ โอ้นี่ครับกำลังงามเลยนะครับ ดูครับมีไข่ไหมครับ มีไหมครับพร้อมที่จะ แตกไหมฮะไม่เห็นนะครับ เนี่ยมีแต่ตุ่มเล็กๆขึ้นอยู่นะครับตอนนี้ นะต้องเลี้ยงอีกสักพักนะครับเราก็มาอย่างไรนะครับก็ไปอย่างนั้นแหละครับ ไม่มีเอาไข่เอาเคิงออกหรอกครับ <laughs> นะให้อันสวยๆครับอ่ะดูก่อนต่อไปที่ในหัวขี้โม้ป่ะเนี่ยให้ดูเฉพาะอันสวยๆอันไม่สวยขอดูหน่อย อ่ะสวยไม่สวยไม่รู้ครับหยิบได้อันไหนก็เอานั้นแล้วกันครับ นี่ครับโอ้ก่อนนี้นะครับ รากแบบนี้ครับแน่นๆแบบนี้ครับของนายหัวครับไม่ต้องห่วงครับ นี่ครับ ถ้าไปเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับใครที่เอาไปนะครับเอาไปเปลี่ยนกระถางใหม่ นะฮะอันนี้ก็ไม่มีไข่นะครับ มาอย่างไรไปอย่างนั้นนะครับเราไม่เอาไข่เคิงออกนะฮะ ไม่มีแฟกอะไรออกเลย <laughs> นะไม่ต้องห่วงของนายหัวครับ นะหลายคนที่ได้ไข่ก็โชคดีไปฮะ แต่หลายคนนะฮะที่เอาไปแล้วเนี่ยก็ดูแลได้อย่างดีนะครับแล้วก็อยู่คงทนอยู่นานนะครับการเลี้ยงก็ไม่ยากครับเหมือนที่นายหัวบอกครับว่าให้อยู่ที่ลมโกกนะครับถึงจะดีนะครับอย่างนี้สวยเลยทีเดียวนะครับ สวยงามขนาดนี้นะครับเรามีเยอะครับตอนนี้เอามา100กระถางครับที่มีอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็นี่ครับก็ยังมีอยู่นะครับเพราะว่าเราเนี่ยตุนไว้เยอะครับของสวยงามเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ทั่วถึงนะครับดูฟอร์มกอใหญ่ๆครับอันนี้คล้านะครับคล้าถุงเงินนะแถมครับแถมท้ายนะครับ แถมท้ายความงามครับกอใหญ่ๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูรากครับนายหัวขอดูรากหน่อยนี่ครับเป็นไงครับ รากก็แน่นนะฮะรากแน่นไม่ต้องห่วงครับ นะครับนี่ฮะกอก็แบบนี้เลยครับกำลังแตกนะครับของนายหัวทุกอย่างการันตีได้ครับว่ามันสวยงามแน่นอนเลยครับไม่มีอะไรที่ไม่สวยนายหัวเนี่ยโม้ไม่โม้ก็ดูครับใช้วิดีโอมันตัดต่อไม่ได้นะฮะ <laughs> เพราะนายหัวก็ไม่ได้เก่งพอนะครับเอาแต่เรื่องจริงมาคุยกันนะเอาแต่เรื่องจริงมาคุยกันนะครับสุขสมใจปองอะไรเนี่ยเราก็มีครับหมดแบบนี้หมดเลยครับนะครับความสวยความงามทุกคนนั้นได้ดูไปด้วยกันครับกับไม้นะครับใครที่ชอบไม้ชนิดไหนก็ถามนายหัวมาได้ครับตามเบอร์โทรข้างบนนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับสมาชิกที่คอยกดไลค์กดแชร์ให้นายหัวนะครับเพื่อให้เพื่อนๆของเรานั้นได้เห็นของสวยของงามแบบนี้นะครับแล้วก็ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของสำหรับวันนี้นะครับนายหัวไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ